สวัสดีครับ Yutthasin Boonsri ครับ สาขาการท่องเที่ยววิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีครับ วันนี้นะครับวาวาจะพาทุกคนไปเที่ยว ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมวาวาต้องพาไปเที่ยวเชียงใหม่และเชียงใหม่มีอะไรดี เชียงใหม่นะครับ เป็นดินแดนแห่งขุนเขาและตำนานครับ และมีดินแดนที่เป็นธรรมชาติและศรัทธาเกี่ยวกับพลังและความศักดิ์สิทธิ์จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็คือประเพณีเลี้ยงดงปู่แสะย่าแสะนั่นเองครับ ประเพณีเลี้ยงดงนะครับ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ที่ศาลปู่แสะย่าแสะบ้านดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่นี่นะครับ เต็มไปด้วยป่าศักดิ์สิทธิ์เลยครับของคนในชุมชน และคนในชุมชนนะครับ ก็ยังเชื่อว่ามีปู่แสะย่าแสะสิงสถิตอยู่นะครับ และบรรยากาศนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ มีกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติครับ เสียงนกร้องนะครับ และมีพลังแห่งความศรัทธาครับ เมื่อคุณเดินก้าวเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ คุณจะรู้สึกถึงความสงบครับ และสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างป่ากับเขาได้อย่างชัดเจนเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าปู่แสะย่าแสะคือใคร ปู่แสะย่าแสะเป็นยักษ์ครับ ปู่แสะย่าแสะนะครับ เป็นคนที่คอยปกป้องรักษาเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่โบราณแล้วครับ พวกท่านนะครับ ช่วยดูแลให้เมืองนะครับ มีฝนตกตามต้องฤดูกาลครับ และปกป้องให้ผู้คนร่มเย็นและพืชผลอุดมสมบูรณ์ครับ และสำหรับคนในชุมชนนะครับ ปู่แสะย่าแสะไม่ใช่แค่ตำนานนะครับ แต่เป็นวิญญาณที่คอยปกป้องรักษาและยังอยู่ร่วมกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนอีกด้วยครับ ประเพณีเลี้ยงดงนะครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณธรรมชาตินะครับ ที่มอบชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้คนด้วยครับ และนี่นะครับก็เป็นบทเรียนสำคัญของชาวล้านนาเลยนะครับ ที่สอนให้คนนะครับรู้จักเคารพธรรมชาติและอยู่ร่วมกับมันได้อย่างพอดีนั่นเองครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทุกคนนะครับสามารถมีส่วนร่วมกับประเพณีการเลี้ยงดงได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำบายศรี เพราะคนในชุมชนนะครับ ยังมีการสอนจัดทำบายศรีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารแบบพื้นบ้าน การฟ้อนรำและการเล่นดนตรีแบบล้านนาอีกด้วยครับ ทุกก้าวของคุณที่ทำนะครับ ไม่เพียงแค่สร้างประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเดียวนะครับ แต่ช่วยเป็นการสืบสานสิ่งที่มีอยู่นะครับ ให้มีคุณค่าคงอยู่ต่อไปนั่นเองครับ การมาเยือนประเพณีนะครับ ไม่ใช่แค่การถ่ายรูปสวยๆนะครับ แต่คุณจะได้รู้ถึง ภูมิปัญญาของชาวบ้าน และแนวคิดที่ลึกซึ้งของคนในชุมชนอีกด้วยครับ จะได้เห็นถึงการเคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตอย่างสมดุลด้วยครับ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ยั่งยืนในขณะเดียวกัน และมีการแลกเปลี่ยนระหว่างชุมชนและนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ และเติบโตไปได้ทั้งสองฝ่าย นี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์นั่นเอง เมื่อคุณมาที่ประเพณีการเลี้ยงดงนะครับ คุณจะได้สัมผัสถึงว่ามีการเชื่อมโยงจากทุกฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนรำการเล่นดนตรีแบบล้านนา และการทำอาหารแบบล้านนาด้วยนั่นเองครับ รวมไปถึงรอยยิ้มจากคนในชุมชนครับ ที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความจริงใจ นี่แหละครับคือองค์ประกอบเรื่องราวที่รอยเรียงเป็นวัฒนธรรมล้านนาที่มีชีวิตครับ และพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่อยากจะเรียนรู้ประเพณีเลี้ยงดงปู่แสะย่าแสะและเปิดใจที่กว้างขึ้นด้วยครับ สำหรับคนในชุมชนนะครับนี่นะครับไม่ใช่แค่การสืบสานประเพณีอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วยครับ นี่แหละครับทำให้คนรุ่นใหม่นะครับ ตระหนักถึงคุณค่าและสิ่งที่บรรพบุรุษได้มอบไว้ให้กับคนในชุมชนครับ และนี่แหละครับสำหรับนักท่องเที่ยวเองนะครับเนี่ยแหละครับคือประสบการณ์นะครับที่มากกว่าการเดินทางครับ ที่คุณจะได้รู้ถึงแรงบันดาลใจ และการเรียนรู้และเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ วัฒนธรรม ที่หาดูได้ยากนั่นเองครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่แท้จริงครับ ปู่แสะย่าแสะนะครับไม่ใช่แค่ตำนานนะครับ ถือว่าเป็นการ สร้างสะพานนะครับ เชื่อมระหว่างคนรุ่นใหม่และรากเหง้าวัฒนธรรมล้านนาครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะครับ และนี่แหละครับไม่ใช่แค่การ ท่องเที่ยวนะครับ แต่นี่นะครับคือการสร้างคุณค่าและความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลยครับ แล้วเจอกันในประเพณีปู่แสะย่าแสะขอบคุณมากครับ